สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาโชว์ เราจะมาอวด เราจะมาขี้โม้ค่ะ วันนี้เราพามาดูแปลงสับปะรดนะคะ แปลงสับปะรดพิกัดเราอยู่ที่ตำบลหนองปลาไหล อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พอดีเรามาได้ดิบได้ดีที่นี่ นี่คือแปลงสับปะรดนะคะ อีกไม่กี่วัน อัน อันนี้ อันนี้น้องยังเบบีอยู่นะคะ น้องยังเล็กอยู่ อันนี้อีกนานนะคะกว่าจะหัก อีกสักสองสามเดือน แต่แปลงที่จะนำเสนอวันนี้ อยู่ทางฝั่งซ้ายนะคะ นี่ค่ะ ไม่แปลงฝั่งขวา จริงๆเรามีหลายแปลงนะคะ แต่แปลงที่เดินผ่านมาแล้วไม่ได้ถ่าย วันนี้ตั้งใจมานำเสนอแปลงนี้มากค่ะ เห็นหัวน้องไหม อย่าเพิ่งหิวนะคะ อย่าเพิ่งหิว น้องยังไม่สุก อันนี้อยู่แปลงเดียวกันนะคะ แต่มีสองรุ่น อันนี้จะเป็นรุ่นหลัง อันนี้ยังไม่หักนะคะ อันนี้น่าจะอยู่ที่อีก หนึ่งถึงสองเดือนกว่าน้องจะได้หักนะคะ แต่แปลงนี้นะคะ แปลงนี้ปีนี้สวยมาก หัวน้องจะมา หัวน้องจะสม่ำเสมอกันมาก จะออกไล่เลี่ย หัวน้องจะใกล้เคียงกัน เห็นไหมคะ ต้นน้องอวบ สะโพกน้องหนา หัวน้องสวย สองล็อกนี้ สองล็อกยาวไปยันนู้นเลยถนนใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าจะมีหลายรุ่น เพราะบางช่วงจะ จะมีต้นเล็กมาปลูกนะคะ ต้นจะไม่เสมอกัน ใหญ่บ้างเล็กบ้าง เอานั้นคือคนงานค่ะ คนงานคนนี้จ้างพิเศษหน่อยนะคะ เฝ้าไร่ด้วย คอยให้น้ำ คอยทำงานในไร่ บางทีก็มานอนกับเรานะคะ ทำทุกอย่างเลย จ้างครบจบที่เดียวค่ะ จะว่าเรากินคนงานตัวเองก็ได้นะคะ เหมาทุกอย่างเลย จ้างเข้ามาก่อนนอน ก่อนจะทำการบ้านเราต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเขาด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้ยังเป็นน้องอยู่นะคะ พอเดินไปอีกสักนิดนึงจะเป็นคุณพี่แล้ว แต่หัวน้องสวยนะ แปลงนี้สวยมากเลย เห็นไหม นี่ อันนี้จะเริ่มเป็นคุณพี่เนี่ยนะคะ ขยับมานิดนึง เมื่อกี้ยังเป็นน้องอยู่ อันนี้เริ่มเป็นพี่ละ พี่ตาก็จะใหญ่ๆหน่อย เห็นไหมเพื่อนๆ หัวสวยมาก ทำสับปะรดจริงๆแล้วไม่ยากนะคะ แล้วว่ามีเวลาพักผ่อนเยอะด้วย สับปะรดการขยายพันธุ์เราใช้หน่อนะคะ หน่อที่แตกแตกจากต้นนี้ ไปขยายพันธุ์นะคะ อันนี้น้องเหลือประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเราจะหักเข้าโรงงานนะคะ คือการหักดิบ ดิบในที่นี้คือดิบจริงๆนะคะ ดิบที่คนธรรมดากินไม่ได้เลย ดิบเขียวปิดปีเลย แล้วสับปะรดรุ่นนี้ชุดนี้นะคะ สับปะรดโรงงานจุกเราจะสั้นๆ ที่จุกน้องสั้นเพราะเราต้องตอนจุกออก เราจะตอนตรงกลางจุกนะคะ ให้ลูกอั้น พอจุกได้ประมาณต้นพอลูกออกมาได้ประมาณสักเดือนหรือสองเดือน เราก็จะเริ่มตอนจุก เราจะช้อยช้อนหมุนตรงกลางจุกนะคะ เรางัดขึ้นออก เพื่อไม่ให้สับปะรดจุกอวบแข่งกับลูกสับปะรด พอเราตอนจุกออกแล้ว สับปะรดก็จะเริ่มเอาอาหารมาเลี้ยงลูกอย่างเดียว ไม่ไปเลี้ยงจุกนะคะ จากลูกที่แหลมๆเรียวๆ ลูกก็พอเข้าเดือนที่สาม ลูกก็จะเริ่มอ้วน จะเริ่มกลมขึ้นนะคะ เห็นไหมจุกน้องจะสั้นหมดเลย เราจะตอนจุกทุกลูกเลยนะคะ นอกจากว่าถ้าเห็นบางจุกที่ยาวๆคือ คนงานตอนหลงนะคะ แปลงนี้เราชอบมากเลย หัวน้องเสมอกัน ต้นน้องไล่เลี่ยกัน พอถึงวันหักเราหักลูกได้หมดเลย ไม่ต้องมาเหลือรุ่นน้องรุ่นพี่ไว้ สับปะรดเราคือสับปะรดดิบนะคะ หักโรงงานอย่างเดียวนะคะ หักส่งแผง และแผงไปส่งโรงงานอีกทีหนึ่ง จะเป็นดิบนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ สวยมาก แปลงนี้แทบจะออกทุกต้นเลยนะคะ เพราะเราทำหัวตอนตอนอากาศได้ สับปะรดเราบังคับออกหัวนะคะ วิธีบังคับมีสองแบบ ที่แถวนี้นิยมกัน วิธีที่หนึ่งคือการหยอดแก๊ส วิธีที่สองคือการหยอดน้ำยา เร่งให้หัวออก การทำหัว ต้องทำบวกกับสภาพอากาศด้วยนะคะ ถ้าอากาศยิ่งเย็น โอกาสออกของน้องก็จะเกือบ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนมากที่ไร่จะบังคับกันออกหัวช่วงเย็นๆนะคะ หกโมง หกโมงเย็นเป็นต้นไป เรา เรา เราไม่เคยบังคับตอนเช้านะคะ ที่อื่นอาจจะบังคับตอนเช้า ตอนกลางวัน ตอนบ่าย แต่ที่ไร่เราไม่นิยมนะคะ ยิ่งอากาศเย็นมากถึงอากาศหนาว น้องก็จะมีโอกาสออกได้มาก ทุกบางคนถามว่าทำไมน้องออกเองไม่ได้เหรอ ออกเองได้ค่ะ น้องถึงเวลาน้องขยายพันธุ์น้องสามารถออกเองได้ แต่ถ้าปล่อยให้น้องออกเอง น้องจะออกไม่พร้อมกัน สิบต้นอาจจะออกหนึ่งต้น หรือว่าทั้งดงอาจจะออกร้อยหัว หรือว่าทั้งดงอาจออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ แต่ที่นิยมกันคือบังคับการออกหัว พอบังคับน้องจะออกสม่ำเสมอกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทุกต้นเลย แล้วเวลาเราเก็บผลผลิตเราก็จะเก็บง่ายด้วยนะคะ อ่า น้องแปลงข้างหน้าสองแปลงนะคะ ก็ยังอยู่อีก สองสามรุ่นนะคะ อันนี้ไม่ใช่รุ่นเดียวกันทั้งหมด เห็นไหม ช่วงนี้ก็คือช่วงให้น้ำนะคะ น้องก็จะงามๆหน่อย เราเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย